ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กับ Don't Starve ผมอีกหลายรอบนะผมซึ่งกูว่าสวัสดีแบบนี้หลายรอบแล้วพวกมึงจะคิดว่าเอ้ยก็เพิ่ง2คลิปเองไม่ใช่หรอ3คลิปหรือ 2-3 คลิปนั่นแหละ คำตอบว่าผมกูอัดไปจำนวนมหาศาลนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมขี้เกียจตัดต่อผมขี้เกียจมากมึงก็ไปดูคลิป2คลิปล่าสุดดิยังขี้เกียจขนาดนั้นเลยอะ เอาเป็นว่าผมเล่นมาค่อนข้างเยอะผมแล้วก็ชิบหายไปหลายรอบผมกูยังคงไม่ผ่านวันที่30ครับผม ก็ เรายังไม่บอกนะวันที่30มีส้นตีนอะไรเซอร์ไพรส์เราอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็มีอารมณ์คิดว่าเออกูเล่นคนเดียวแม่งเล่นลำบากจังวะว่านะผม Browse Game Early Autumn Day 1นะผม Password งู Day 1เองเหรอ ใช่เหรอวะ ไปเลยเพื่อนนะงั้น อุบแกงนะครับ เย้ ตอนต้อนรับแบบอบอุ่นนะผม ใช่ไหมทุกคน ไม่นะตอนเย็นแล้ว ไม่นะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นกัน มันพิมพ์แชทไงวะ เราไม่ต้องหวังอะไรพวกนี้มากครับ ก่อนอื่นที่ผมต้องการก็คือ ต้นหญ้าอีกสัก2อันใช่ไหมกี่อันวะ2อันนะผม ตอนนี้ก็ day 1นะผม มันเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี้เลยนะเว้ยเพื่อน กูแกงเอา มีใครบ้างนะกูกดแท็บดูก่อน โอ้ทำไมเป็นตัวละครมาตรฐานเลยวะไอ้เหี้ย ก่อนอื่นนะผมต้องหาที่ขุดหิน ฟินหนึ่ง รูปแกงเดอะไมเต ออกกำลังกายนิดนึงครับ คือมึงต้องเข้าใจถ้าเกิดกูไม่ออกกำลังกายจะมีผลเสียเยอะแยะ เล่นรูปแก๊งก็ออกกำลังกายให้แบบ ธนาคารอะไรพวกนี้มันเยอะสักนิดนึงครับ ทุกอย่างมันจะได้ดีนะ ตอนนี้กูอยากหาหินเลยเพื่อน แต่แม่งไม่มีเลย Easy peasy นะฮะ ว้าวผมเจอหินด้วยแป๊บนึง Yes sir Thank you ครับผม เอ้า มันคืออะไรวะต้นนี้ผมไม่เข้าใจ ผมรู้สึกว่ามันช้ากว่าในนี้หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าไม่รู้ดิเหมือนผมรู้สึกว่าการเก็บของมันช้าปกติอะ หรือผมคิดไปเองวะช่างมันแล้วกัน ตอนนี้ผมจะเข้าสังคมแล้ว แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสังคมต้องหาของมาใช้ชีวิตก่อนนะครับผมตอนนี้ โอเคไงก็ตามมาตอนนี้เราขาด อะไรบ้างเนี่ย What is this? นั่นคืออะไรอะครับทุกคน ไม่สู้ด้วยเพื่อนลาก่อนอย่าไม่ยุ่งกับกู กูขอร้องเพื่อน ไอ้ก่อนกูจะขอร้องเนี่ยกูต้องการหินที่ตัดหินไว้ ที่หาหินนะสัตว์ไม่มีจริงๆหรอวะกูเดินมาถึงไหนแล้วนะ ขอบแมปแล้วจ้าขอบแมปแล้ว ขอบแมปตรงนี้น่าจะไม่น่าจะมีใครมาเก็บฟิลหรอกผมเก็บไปหมดเลยแล้วกัน อย่างไรก็ตามครับผมเพื่อนไม่เจอหินละก้อนเลยเพื่อน โอ้ my god this game so difficult เฮ้ยผมเจอ wormhole ตรงนู้นว่ะไปเดินเล่นดีกว่า ไป wormhole ตรงนู้นนะเพื่อนน้อง มันน่าจะเห็นหรือเปล่า ตอนนี้ผมมีบ้านหมูอยู่ตรงนี้มา ค้อนกู craft ไม่ได้อีกเจริญพรไอ้สัตว์กูคงไม่อยากสู้หมูในตัวเปล่าโง่แบบนี้หรอก มันเสี่ยงไป wormhole อีกที่หนึ่งครับทุกคน เงียบค่าสมองกูลดรัวๆตอนนี้ พากูมาไหนเนี่ย ในชีวิตไม่ลำบากจังวะเพื่อนนะ อย่างน้อยผมก็ยังมี เพื่อนของผมครับเชสเตอร์คุงครับผม นะครับ เป็นเชสเตอร์ที่น่ารักครับแล้วก็เก็บดอกไม้ระหว่างทางก็ได้นะไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกดอกไม้มัน respawn ใหม่ทุกตอนที่ฝนตกนะ จึงไม่ต้องคิดอย่างมากนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมกูลำบากมากแป๊บหนึ่งเก็บของไม่จำเป็นก่อน โอเค thank you เพื่อน มีอะไรอีกไหมเห็ดแดงโง่ๆกูต้องการโซนหินด้วยเพื่อน ตรงนี้คือโซนอันนี้ เดี๋ยวโซนหินไหมวะ เฮ้ยแต่ใช่ก็ได้นะเพื่อน Is there anyone? ปปิรัตก็ดีครับเก็บไว้ก่อนได้ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น จากทางนี้ครับผมกูไปเลยกูนี่เดินไปเลยครับผม กูเจอทางออกแล้วเพื่อน รู้ไหมครับเราเจออะไรครับเราก็เจอสิ่งที่เราน่าจะรู้อยู่ครับ ยังไงเพื่อนของเรา กูนึกว่ามึงตายแล้วเพื่อนกูเห็นเมื่อกี้นะ ทำอะไรอยู่เพื่อน Anyway มึงสร้างฐานแถวไหนนะ นี่ตรงนี้ดีแล้วเนี่ย What's up? It have anything to do with me? ไม่จะมีนะ เรามาได้ไม่เป็นไรปับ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  กูสับตั้งนานกูได้เท่านี้นะ ถามจริงไอ้เหี้ย I am mighty โอ้ใช่กูรู้ mighty เพื่อน เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้เลยนี่ ไม่ดูเพื่อนกูดีกว่าอยู่แถวไหนกัน มึงจะอยู่บ้านตรงนี้เหรอจริงๆเหรอเพื่อนเนี่ย แต่ตรงนี้ก็ได้นะเพราะตรงนี้มันก็แบบ ผ่านตรงนี้ตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ได้แล้วก็ไป ทั่วแมปได้ ตรงกลางตรงนี้ก็ได้ผมว่าก็ไม่ได้แย่ แล้วก็คราฟอะไรนะต้องคราฟไอ้นี่ครับ ก็ คราฟแม่ง ไอคิวเริ่ม200แล้วเพื่อนตอนนี้ เดี๋ยวคราฟหมวกหมูกันแล้วกัน ผมไม่มีเนื้อหมูแล้วคุณ อยากตายจังวะ ไม่มีแรงมุมวะ นี่ผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอาหารนะโอ้ใช่ นี่ออกไปอย่างนี้ดีกว่า โอเค ผมเห็นบางอย่างที่ต้องการแล้ว ไม่ไกลจากบ้านมาก เดี๋ยวผมย้ายมาแถวบ้านดีกว่า Fuck. Stop! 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 Stop!
I don't know, I don't care and who care, fuck you. เอ้ยนอ ก็ผมต้องทำไง อ๋อผมต้อง ใส่เบอร์รี่เข้าไปหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ สองอันก็ได้นะจริง ช่างมันอ๋อไข่อันหนึ่งด้วยนี่หว่าลืมไป No. Oh shit. Oh shit. ผมจะพยายามมาจุดไฟเรื่อยๆครับ อืมฮึประมาณนั้นแหละ ผมมีอะไรที่ซุ่มแล้วนี่ เนี่ยไปแล้วมั้ง ว่า ตัด ล็อกช่องครับแป๊บนึง It's time to kill, man. Time to kill some stupid pig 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 pig.
โอเค yes sir Give me one something. Oh yes sir. Think if just pop something good man. A lot of night. พรุ่งนี้จะมาครับ โอเค ใช่ครับค่าสมองลดแน่นอนกับเลือด โอเค โอเค alright alright I'm sorry. A lot of enemy ครับ สมองโคตรน้อยตอนนี้ โอเค โอเค fuck you ไม่โอเคตอนนี้ทำโอเคเฮียอะไร กูโอเคด้วยอะ เลือดกูเหลือน้อยมากตอนนี้ครับ มึงต้องคาบแคมป์แล้วนอนแล้วไหรอะ ด้านบนนะครับด้านบน พรุ่งนี้ก็เริ่มฤดูหนาวแล้วอะ การอะไรอีกนะ นอนแล้วเพื่อน ไปแดกก็ได้ สนุกดีสนุกดี เบิ่มค่าสติอะตอนนี้ แต่ผมน่าจะเล่นถึงเดียคอปไหมนะแบบนี้ ตอนนี้คอมผมร้อนมาก ผมเอาพัดลมเป่าใส่คอมตอนนี้ไม่ได้เป่าแต่ผมแล้วตอนนี้บอกเลย แม่งร้อนมาก โอ้ยผมว่าเต็นท์ดีมากเลยนะ ดีสัสๆอ่ะ ดีเฮีย ราคาไปเพิ่มดีกว่าพรุ่งนี้ กูนอนทั้งคืนนะตอนนี้ ผมไม่อยากรู้เลยแม็กเลือดพุของไอ้นี่มันหายไปเยอะเลยยัง <laughs> เขาบอกมึงทำอะไรเพื่อนเดี๋ยวกูคราฟใหม่ให้เข้าใจไหม ทำไมเกิดอะไรขึ้น ถ้าเน็ตผมไม่ดีไหมผมลืมไปแล้วชื่ออะไรเซิร์ฟเวอร์ หรือมาจบแค่นี้บอกมึงนอนจนเต็นท์พังเลยออกไปใช่เหรอผมไม่เห็นเขาเตะใครเลยไม่รู้เหมือนกันนะช่างมันนะ อย่างนั้นก็ต้องมีเวลา react มากกว่านี้ไหมวะ